ส่วนสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ภาคอีสานคือจริงๆทั้งเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะคะที่มีพื้นที่ติดกับทางกัมพูชาสถานการณ์ยังถือว่าปกตินะคะที่ผ่านมาสำหรับชาวบ้านนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะก็ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างสองวันก่อนเนี่ยทางผู้ว่าอุบลราชธานีก็มีการมอบเงินล็อตแรกเนี่ยให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบด้วยแต่ต้องยอมรับนะคะว่าอีกจุดหนึ่งที่เป็นของฟากฝั่งของเอกชนอย่างปั๊มน้ำมันปตท.สาขาบ้านผืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะคะเพราะภาพข่าวที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่ามีลูกระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากฝั่งกัมพูชาเนี่ยยิงมาตกใส่ที่ร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มเนี่ยทำให้ได้รับความเสียหายคือจุดนั้นเนี่ยมีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายรายทีเดียวเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยผ่านมากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะก็คือ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่จนถึงณขณะนี้ค่ะความช่วยเหลือยังถือว่าล่าช้านะคะทางผู้ประกอบการจึงอยากให้เร่งเยียวยาโดยเร็วเพราะว่าอยากจะกลับมาเปิดให้บริการได้ในสามเดือนค่ะ สำหรับร้านสะดวกซื้อนะคะที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีด้วยลูกระเบิดของฝั่งกัมพูชาขณะนี้มีการรื้อถอนโครงสร้างเนี่ยออกทั้งหมดแล้วนะคะหลังคาบริเวณจุดจ่ายหัวน้ำมันทางปั๊มก็กำลังเร่งซ่อมแซมค่ะเพื่อที่จะกลับมาเปิดให้บริการใหม่อีกครั้งขณะที่นางสาวกมลรัตน์พลเศรษฐ์เลิศเจ้าของปั๊มน้ำมันก็พูดถึงการเยียวยาบอกนะคะว่ายังไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆเลยค่ะยังต้องรอสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.มาพูดคุยกับบริษัทประกันภัยเรื่องของสินไหมกรุณาเมื่อได้ยอดแล้วก็จะหาไปหารือกับทางปตท.และกระทรวงมหาดไทยต่อว่าจะสมทบช่วยเหลือได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะคะคือยอมรับบอกว่าการช่วยเหลือจุดนี้ค่อนข้างที่จะล่าช้าเพราะว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เข้าข่ายเงื่อนไขการคุ้มครองของกรมธรรม์เจ้าของปั๊มน้ำมันยังบอกด้วยว่าตลอดหนึ่งเดือนค่ะต้องแบกรับหลายอย่างทีเดียวทั้งค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนนะคะก็ต้องไปกู้เงินมาสภาพจิตใจเองก็ย่ำแย่จนต้องเข้ารับการรักษาจากอาการเครียดก็อยากจะวิงวอนค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือเยียวยาเพื่อให้ปั๊มน้ำมันเนี่ยกลับมาเปิดกิจการได้ในสามเดือนเพื่อที่พนักงานจะได้มีงานทำแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวด้วยค่ะ
มันติดเงื่อนไขที่ว่าเขาเขาจะรอจำนวนเงินของประกันนะคะว่าเขาจะกรุณาจ่ายให้เราเท่าไหร่เพราะมันจะเขาเขาเอ่อทางรัฐให้ให้เป็น เป็นเอ่อเงื่อนไขของกรุณาค่ะสินไหมทดแทนกรุณากรุณาค่ะตอนนี้ก็มีในเราต้องจ่ายในส่วนของโครงสร้างปั๊มค่ะเราจ่ายไปแล้วเมื่อวานนี้ก็เกือบล้านค่ะก็ค่อนข้างจะราคาเยอะอยู่ค่ะ แล้วมันเป็นเงิน โอ ดี ค่ะ มันไม่ใช่เงิน มันไม่ มัน มันเป็นเงินที่มีดอกเบี้ยค่ะ ก็อยากวิงวอนให้ ให้เดินหน้า เราอยากเดินหน้าแล้วค่ะ ก็ให้ พิจารณาเราให้เร็ว เร็วๆหน่อยค่ะ สงสารคนที่ สงสารทั้งพนักงานที่อยู่แถวนี้ด้วย สงสารตัวเราเองด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงเรา เพราะ เพราะว่าเห็นบอกว่าในวันอังคารที่จะถึงนี้จะ ประชุมครม.เกี่ยวกับการเยียวยาชาวบ้านค่ะ แต่เนื่องจากของเราเป็นเอกชน ก็ต้องรอไปก่อนค่ะ ในสิ่งที่แจ้งมาก็ต้องรอก่อน แต่ว่า ความสูญเสียเรามันมันไม่ได้น้อยกว่าชาวบ้านเลยค่ะ แต่มันมันเปรียบเทียบกันกันไม่ได้หรอกค่ะ แต่ว่าเราก็อยากให้ พิจารณากันเร็วๆหน่อยไปพร้อมๆกันค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เรารอ